สวัสดีค่ะทุกคนเจอเจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ในวันนี้เราจะเข้ากัน ในเรื่องของ ความคิดของเขานะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูหัวข้อนี้นะคะ ให้ลูกดวงที่ดูคลิปนี้เชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยนะคะ แล้วเชื่อมั่นในไพ่โอรากุรุในการ์ดทุกๆสำรับของแม่หมอตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานึกถึงหน้าคนคนนี้ที่คุณคิดถึงเขาอยู่นะคะ ว่าช่วงนี้เขามีความรู้สึกเครียด ซีเรียส ซึมเศร้า ปวดหัว นอนไม่หลับเรื่องคุณหรือเปล่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกการ์ดสามใบตรงหน้านะคะ โอเค นึกถึงหน้าเขานะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ และคิดถึงหน้าคนที่คุณอยากรู้นะคะ อ่ะโอเค อันนี้การ์ดใบที่หนึ่งค่ะ กองที่หนึ่งค่ะ การ์ดใบที่สองกองที่สองค่ะ และการ์ดใบสุดท้ายกองที่สามเป็นใบนี้นะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ และใบที่สองค่ะ และใบที่สามค่ะ โอเค อ่ะ กดหยุดแล้วก็เลือกการ์ดก่อนได้เลยนะคะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ และสามค่ะ นึกถึงหน้าเขาด้วยนะคะ คนคนนี้ค่ะ เขายังคิดหรือเครียดเรื่องลูกดวงคนที่ดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่านั่นเอง เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยนะคะ ใครที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งคือใบนี้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดในใจของเขานะคะ ว่าช่วงนี้ค่ะ เขายังเครียดหรือซีเรียสเรื่องอะไรของคุณอยู่หรือเปล่า ว้าว รักเก่าหรือเปล่าคะเนี่ย ในใจคนคนนี้เขามองคุณตอนนี้ค่ะ แล้วอยากกลับมามากๆเลยนะ อยากกลับมามากมาย อยากกลับมาขอคืนดี มองแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ค่ะ คุณดูดี ดูแต่งตัวดีขึ้น ดูสวย ดูหล่อขึ้น หน้าที่การงานดีขึ้น คือมีความมั่นคง มากกว่าเดิม แล้วเขาคิดอยู่เลยว่าตอนนี้ค่ะ คุณมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า มีรักซ้อนที่มีมากกว่าหนึ่งความสัมพันธ์สองความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ คิดดีมากๆค่ะ อันเนี้ยเครียดไหมไม่ถึงขั้นเครียดแต่ใจเขาอยากกลับมากกว่าจากที่แม่หมอดูหน้าไพ่นะคะ เปิดรับพลังงานดีๆกลับไปได้เลยนะคะชาวกองที่หนึ่งต่อมานะคะ ใครที่เลือกการ์ดใบที่สองเป็นใบนี้เนาะโอเคคิดถึงหน้าเขาด้วยนะคะว่าเขาคนนี้ที่คุณคิดถึงอยู่เป็นคนคบคนคุยหรือสามีภรรยาเก่าก็ได้นะคะ เขายังคิดและเครียดเรื่องคุณอยู่หรือเปล่านั่นเองนะคะ กองนี้อาจจะเป็นคนเคยที่แต่งงาน มาแล้วหรือในตอนนี้ค่ะ ก็ยังอยู่ด้วยกันแต่งงานมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้ว แต่เหมือนกับเครียดไหม ก็ไม่ออกจะเครียด แต่บางคนถ้าเลิกกันไปแล้วอะค่ะ ถ้าคุณแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนนับวันตอนเนี้ยต่างคนต่างอยู่หรือไม่ได้ค่อยมีเวลาได้เจอกันนะคะ ต่างคนต่างทำงานเก็บเงิน อือหือ ได้แค่อยู่ห่างๆแบบห่วงๆอะไรแบบเนี้ย ได้ตรวจเช็คตรวจสอบกันว่าตอนนี้เธออยู่ไหนเธอทำอะไรทำนองนี้นะคะ โอเคตามนั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูกองสุดท้ายกองที่สามใครที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ คิดถึงหน้าเขาเลยนะคะ เขาคนนี้นะคะ ยังคิดมากแล้วเครียดเรื่องคุณอยู่หรือเปล่านะคะ โอ้โห คนคนนี้อยากขอโอกาสอยากขออะไรหรือเปล่าคะ บางคนอาจจะ อืม เป็นสถานะที่แบบว่าเคยอยู่ด้วยกันแล้วก็เลิกลาหย่าร้างกันไป เคยมีลูกมีเต้าด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คือณตอนเนี้ยเขาอยากขอโอกาสคุณนะ ขอโอกาสณตรงนี้คือขอโทษก็ได้ขอคืนดีก็ได้ เครียดมากค่ะแล้วหึงหวงด้วยอารมณ์เสียสุดๆ ถ้านึกถึงเรื่องคุณแล้วเขาอยากกลับมาปกป้อง อยากกลับมาดูแล เอาใจใส่คุณอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มีเรื่องหึงหวงเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเคยคุยกันดีๆ แล้วตอนนี้มันบล็อกมันห่างกันไปแล้ว ไม่ได้คุยไม่ได้เจอกันแล้วแบบนี้แล้วเขาอยากที่จะกลับมาคุยกับคุณนะแต่คุณก็ไม่ได้คุยกับเขาก็มีอารมณ์หงุดหงิดนิดนึงอะไรทำนองนี้นะคะอ่ะโอเค จบกันไปนะคะ ในสามตัวเลือกสามกองนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวทุกคนลาไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ